อันนี้เป็นเครื่องเป็นเครื่องวัดความลึกนะครับ พอเราเปิดมาเราก็จะเป็นอย่างนี้
ได้ยินปะ
รูปร่างก็จะเหมือนไฟฉายครับ อันนี้จะเป็นห่วงยางป้องกันน้ำไม่ให้น้ำเข้า อันนี้นะ
โอ้คันหัววะ
ก็เดี๋ยวเราต้องตรวจสอบเครื่องให้ดีก่อนว่ามันเข้าที่แล้ว หมวดการวัด
มันจะเรียนกันไหมเนี่ย
นี่ก็จะวัดบอก ความลึกของน้ำได้ บอกอุณหภูมิของน้ำได้
แล้วก็กระทบ
อ่า สมมติว่าอันนี้เป็น อันนี้เป็นน้ำอ่าสมมติว่าพื้นเป็น พื้นเป็น พื้นโต๊ะเป็นน้ำ เราก็จะเวลาเราวัดเราก็ ทำให้ตั้งฉากกับผิวน้ำ แล้วเราก็กด ปุ่มนี้ครับ
โดยระดับน้ำจะต้องไม่เกินจาก
ระดับน้ำจะไม่ต้องเกินจากแผ่นยางอันนี้ที่หุ้มอยู่
แผ่นยางอันนี้
พอเมื่อตัวเลขตัวเลขขึ้นแล้วเราก็มาอ่านค่า ก็จะได้ระดับน้ำความลึกครับ อันนี้จะเป็นการสาธิตการวัดความลึกของน้ำให้ดูนะครับก่อนอื่นเราต้องใช้อุปกรณ์ในการใส่ห่วงไว้ในข้อมือ จากนั้นเราก็นำอุปกรณ์ไปจุ่มที่น้ำให้ผิวให้อุปกรณ์ ขนานกับผิวน้ำอย่างนี้ครับแล้วกดแช่ไว้ อย่าให้อย่าให้ผิวน้ำเลยขึ้นมาในห่วงยาง ก็จะได้ตัวเลข ศูนย์จุดเก้า เมตร ที่อุณหภูมิ สามสิบ องศาของผิวน้ำ